ง
อายุโอ้โห28กับ40โอ้ไบรท์นี่เดินขู่เลยครับ
ไบรซ์บอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับ วันนี้เจอกับน้องโรสหายไปนาน
แข้งยังเป็นอย่างไรอยู่บ้างครับน้องโรสอ่ะ ขยับ สเต็ป
ขยับมาหมัดขวาโอ้โหเตะซ้ายครับยังไม่ถึง
แม่ปลายแข้งครับโอ้โดนหมัดของไบรท์ต้องระวังครับน้องโรส โอ้ปกตินี่ วงในนี่เหนียวแน่นเลยนะครับน้องโรสแข้งโอ้ยพลาดก้านคอครับโดนปลายแข้ง
ไบรซ์มาชวนทะเลาะวงในแล้วล่ะครับ เป็น40ยังแจ๋วนะครับดูสภาพร่างกายของไบรซ์
ขณะที่น้องโรสนี่ ดูยังฝืดๆอยู่ครับ มีหักศอกครับ ไม่ถึง รัดวงในตีนี่แหละครับ ตีเสร็จแล้วคาไว้ครับน้องโรส
ก็จุดเด่นจุดขายของเธอเลยครับน้องโรส โอ้แข้งขวาดีครับโดนหมัดขวาของไบรซ์ มัดในครับมัดในยังไงตีก่อน
โอ้ถ้าแรงดีๆนี่ ไบรซ์เหนื่อยแน่ครับ ต้องดูกันครับว่ายืนระยะแล้วจะเป็นยังไงครับน้องโรส เอาโดนหมัดอีกแล้วโอ้
โอ้วงในนี่ตีไม่ได้ครับไบรซ์นี่ยกกำแพงกันครับน้องโรสอาจจะเหนื่อยนะครับโน้มลงมาตีใช้แรงเยอะครับ
โอ้ต้องใช้ ครับ ยังมีลูกเก่าครับยังมีเหลี่ยมอยู่ครับน้องโรส โอ้ปกตินี่ โอ้ยโดนหมัด 1-2โอ้ปกตินี่แกบูดีเดือดมากนะครับน้องโรส นี่กลับ
วันนี้อาจจะต้องจูนเครื่องเผาหัวหน่อยแล้วครับ
จังหวะยังดูติดติดขัดขัดอยู่ครับ จิ้มหมัดขวาไป จิ้มหมัดขวาตามด้วยแข้งซ้าย ต้องยืดเส้นยืดสายสัก 2-3 ไฟครับน้องโรส
โอ้ยดูเกาะตีครับน่ากลัวครับเอาตีคืนบ้างครับน้องโรสเกาะมาเกี่ยวมาแต่ว่าไบรท์ชิงตีก่อน
โอ้น้องโรสขวางหน้าแทงเนี่ยครับลูกทีเด็ดเลยครับในอดีตครับ โอ้แต่ไบค์ก็แหมสู้ดีเลยครับ
ขยับมาครับอ๋อหลุดครับเจอแข้งขวาน้องโรสครับไปปลายแข้ง โอ้ระบบหายใจยังดีเยี่ยมครับไม่มีเหนื่อยไม่มีหอบครับไบรท์นักชกจากฝรั่งเศส
โอ้ไม่น่าเชื่อนะแก40แล้วครับ
ขยับมาใกล้ๆครับไบรท์ครับไต่พับนอก
แข่งปักเลยครับ เจอแข้งน้องโรสครับ โอ้เตะหลุดก็โดนสวนครับ
รีบปรีเข้ามาทันทีครับไบรซ์หมัดยับซ้ายนำไปครับน้องโรสก็ระมัดระวังตัวครับหมัดขวาไปยังไม่ถึง ต้องอ่านต้องดูจังหวะหมัดของไบรซ์ดีๆครับ
ครับ ถอยครับดักจังหวะแล้วครับน้องโรสครับ ปกตินี่เป็นมวยบู๊นะครับวันนี้เล่นจังหวะฝีมือครับ
ก็ต้องละเอียดหน่อยครับวันนี้
แข้งขวาสวยครับ เตะพับใน ไบรท์แกจ้องนานไปหน่อยครับ
โอ้คืนแข้งขวาดีครับ
แข้งขวามาครับน้องโรส ยิ้มแล้วครับ น่าจะพอจับจังหวะของไบรท์ได้แล้วครับน้องโรส
ยังไงต้องออกมาจากมุมอับให้ได้ครับนี่ครับโอ้โหซ้ายทีขวาทีแล้วก็ หมุนออกมา
โอ้ไบรท์
เตะซ้ายโอ้โห
หลุดเลยครับโอ้สมาธิหลุดหรือเปล่าครับไบรท์ มัวไปจ้องหน้าหวานๆของน้องโรสไม่ได้ครับ
โอ้แข้งซ้ายหน้าออกดีเหลือเกินครับน้องโรสแต่ว่ามาแล้วครับไบรซ์ครับเอาคืนแล้ว
โอ้เตะยังติดบังอยู่ครับไบรท์ หมัดก็ยังติดกาดครับ โอ้ ยกนี้ทำได้ดีขึ้นครับน้องโรส โอ้แข้งนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ สิ่งที่ห่วงก็คือเรี่ยวแรงนั่นแหละครับ มีอาการเป่าปากเหมือนกันครับ
ยับครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าออกมาผ่อนแล้วครับน้องโรสครับ โอ้เป็นทีของไบรซ์เอา
ระวังครับเอ้า โอ้ต้องกอดต้องกอดครับ โอ้โดนเข้าไป 2-3 หมัดน้องโรส
ไม่ยกการนะครับแต่ว่าเลือกที่จะถอยออกไปนะครับน้องโรสครับก็เลยโดนนะครับ
ก็ดึงไม่พ้นนะครับ โอ้ไบรท์ได้ใจแล้วครับ อ้าวยังมีหมัดสวน อ้าวซ้ายหลุดน้องโรส
โอ้เก็บแรงไว้ช่วงปลายยกนะครับไบรซ์ วอลเลตครับ ตี
โอ้โหกันไว้ครับน้องโรส
ก็ไม่ง่ายนะครับวันนี้น้องโรสครับเหมือนจะง่ายแต่ว่าตอนนี้ครับไบรซ์กลับมาดื้ออีกแล้ว เดินเบียดมา มีแข้งซ้ายสกัดไว้แล้วก็หมุนออกไป เตะซ้ายไปครับ
เลยครับ
เปิดเกมเดินตั้งแต่ต้นยกนะครับ ไบรซ์ วอลเลต เดินเบียดเข้ามาครับน้องโรสออกแข้งขวาครับโอ้โหเห็นว่ากำปั้นใช้ได้นี่ตอนนี้เริ่มจะมาเลยครับ
โอ้รอน้องโรสต้องกอดไว้ก่อนครับ
โอ้ต้องรัดดีๆต้องกอดแน่นๆเลย
โอ้โหกอดเสร็จแล้วก็ยกขาตั้งกำแพงคาขวางเอาไว้ครับไม่ให้ไบรท์ได้ตีถนัดครับ
จับออกมาครับมีหมัดยับซ้ายแข้งซ้ายไปครับต้องออกเยอะๆครับแข้งซ้ายครับ อย่างน้อยก็สกัดการเดินเข้ามาของไบรซ์ได้ ทำให้เสียจังหวะครับ
รัดมารัดมาตีได้ไหมไบรท์ตีเหน็บเหน็บไป2ทีครับ
โอ้ยวงในไม่ได้เปรียบเลยครับน้องโรส
โอ้ยน้องโรส โอ้ยืนนิ่งไปหรือเปล่าครับ หมดหรือเปล่าน้องโรสยังมีแข้งซ้ายอยู่ครับ เอาดูไบรท์แค่ยืนขู่เลยครับ
โอ้โหยืนเหมือนให้เตะมาเลยครับ หมัดยับซ้ายไปครับโอ้น้องโรสครับแข้งแรกหมัด
โอ้ดูรัดร่างรัดร่างครับโอ้รัดร่างนี่บ่งบอกเลยครับ
ประกบใน
โอ้เรียวแรงเกลี้ยงถังแล้วหรือเปล่าครับน้องโรส โอ้ไบรท์ งัดศอกไม่โดนเอาน้องโรสรัดเอาไว้ก่อนครับ
โอ้แล้วเวลาเหลือค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เดินเข้ามาครับบรัสเวเลต ยับซ้ายนำ หมัดยังไม่ถึงครับหมัดขวา โอ้แต่มาแบบเน้นๆเลยครับป้ายหน้า
โอ
โอ้โห ลูก้นี้ดีครับ
ยจังหวะนี้ <laughs> ชัดเจนครับ อ๋อไบรท์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ อ้าวเดินเข้าไปไม่ออกอาวุธนี่โดนน้องโรสดักเตะเอานะครับ
เหมือนจะขอแบบโป้งเดียวโครมเดียวครับไบรซ์ แต่ว่ามันไม่ง่ายครับดูอาวุธน้องโรสตอนนี้จุกจิกแล้วครับ มีถีบซ้ายมีแข้งซ้าย เวลามันก็กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้โหฟันศอกครับ
แม่จะ <laughs> โอ้แกตัดสินใจช้าครับไบรซ์จะดึงศอกกลับมันไม่โดนครับ เอาต่อยน้องโรสล็อกไว้ก่อนครับ โอ้กอดไว้เลยครับ โอ้น้องโรสเองก็ดูท่าทีนี่ก็เกลี้ยงถังแล้วล่ะครับ
ถัดจะวิ่งเข้าหาเลยครับไบรซ์ครับเข้าไป มันยังไม่มีจังหวะในการออก
โอ้แล้วก็เป็นน้องโรสครับ เอาชนะคะแนนไปครับโอ้อาศัยความเก๋าประคองตัวเข้าป้ายครับ